นี่ครับหลังจากที่เราขัดเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการล้างดูนะครับ นี่ครับโอ้โหครับขาวมากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กระทะเราครับจากที่ดำๆนะครับแล้วก็มีคราบฝังแน่นนะครับตอนนี้ก็ หลุดออกไปจนหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำงานขัดกระทะนะครับก็เห็นไหมครับดำนะครับคราบเพราะอย่างนี้เราขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าเป็นคราบดำฝังนะครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับในการมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับตัวช่วยเราครับก็คือ ทรายนะครับใส่ลงไปนะครับสองช้อนนะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ ก็ประมาณสองช้อนนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เป็น น้ำยาล้างจานนะครับใส่พอเป็นฟองนะครับ แล้วเราก็ทำการใช้นี่ครับฝอยเหล็กนะครับขัดนะครับ นี่ครับเมื่อใส่ออกมาครับเราก็ทำการขัดเลยนะครับ ก็ ออกแรงขัดเยอะๆนะครับลงแรง ลงน้ำหนักมือเยอะๆนะครับ เพราะว่าทรายนะครับก็มีหน้าที่นะครับ อ่าลงไป อ่าตามที่ ฝังแน่นนะครับ เพราะว่ากระทะเราก็ไม่ได้เรียบขนาดนะครับก็เป็น อ่าหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับที่ว่าดำๆนะครับ นี่ครับขัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราขัดไปรอบแรกนะครับเรามาดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ขาวสะอาดขึ้นมากแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็สะอาดขึ้นมากครับเราก็จะทำซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใส่ ทรายลงไปนะครับสองช้อนนะครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับ อ่าครั้งที่สองนะครับ ถ้าใครจะใส่ น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับ ผมก็จะใช้แค่ น้ำยาล้างจานกับทรายนะครับ ครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ สองรอบนะครับที่เราขัดนะครับ ตอนนี้ กระทะเรานะครับ ก็ขาวใสนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็ทำการขัดนานๆนะครับ เขาจะ ขาวกว่านี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ขาวใสนะครับ กระทะเราครับก็น่าทำอาหารนะครับ ตอนนี้ครับ ก็โดยการใช้ ทรายนะครับ ขัดนะครับ นี่ครับ ถ้าบ้านใครกระทะดำนะครับ ขัดไม่ออกก็ลองวิธีนี้ดูนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ